สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่วงของวันว่างๆนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่อยากจะพูดมานานแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นอะไรที่ติดอยู่ในใจอยู่ว่าคิดอยู่ว่าจะพูดดีหรือไม่พูดดีนะครับ ก็วันนี้เลยตัดสินใจว่าเอ้ยงั้นเราลองพูดดูดีกว่านะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของระบบการศึกษาไทยกับความเข้าใจของผู้ปกครองนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยในฐานะผู้ปกครองแล้วก็ได้คุยกับผู้ปกครองหลายหลายคนนะครับ แต่ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยผมเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในระบบการศึกษาต่างๆเนี่ย ของประเทศไทยเนี่ยมันเปลี่ยนไปบ่อยมากนะครับทำปีสองปีอับเปลี่ยนนะครับ ผมจำได้ว่าตอนตอนช่วงแรกก็จะเป็น โอ เน็ต นะครับช่วงช่วงก่อนหน้านี้เป็น โอ เน็ต แล้วก็เปลี่ยนเป็น alevel ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่เลยว่า alevel มันก็จะมันก็กฎกติกาของแต่ละปีมันก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่ไอสิ่งที่ผมอยากพูดมากๆคือการความเข้าใจของผู้ปกครองนะครับ โดยเฉพาะผู้ปกครองอย่างผมเนี่ยนะครับ ในช่วงที่ผมพูดเนี่ยนะครับอ่า เป็นช่วงที่ เด็กๆนะครับเขาเรียกเด็กหกแปดนะครับ ได้สอบ alevel ไปแล้วนะครับ แล้วก็กำลังรอผลอยู่นะครับ เป็นช่วงประมาณเดือนมีนานะครับ ผลน่าจะออกประมาณเดือนเมษาหกแปดนะครับ ผมจำวันที่ไม่ได้ไม่ได้ดูนะครับทีนี้เรามาดูนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกผู้ปกครองหลายๆคนนะครับ จุดแรกเลยเนี่ยนะครับ เด็กๆเนี่ยในระดับมัธยมต้นแล้วก็พอมัธยมต้นเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีว่าเวลาจบม หนึ่งมสองมสามเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะไปสายสามัญต่อหรือจะไปสายวิชาชีพนั่นคือทางเลือกนะครับ ส่วนเพื่อพวกที่เลือกสายสามัญต่อก็คือมัธยมปลายสี่ ห้า หกนะครับ มันก็จะมีสายพวกวิทย์คณิต สายศิลป์คำนวณศิลป์ภาษานะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกวิทย์คอมนะครับ มีพวกไซโปนะครับ มีเรื่องของ นิติศาสตร์ นะครับ หรือมีเรื่องของวิศวกรรมนะครับ ก็คือแล้วแต่ละโรงเรียนนะครับ จะสร้างหลักสูตรขึ้นมานะครับ เพื่อที่ <laughs> เอาง่ายๆก็เปิดช่องทางนะครับ ก็คือหารายได้เข้ากับ องค์กรนะครับ หรือโรงเรียนของตัวเอง นะครับ ส่วนบางคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้า วิทย์คณิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อยู่ในสายปกตินะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นสายพิเศษนะครับ สายปกติก็คือจ่ายค่าเทอมตามปกติ แล้วก็พิเศษก็อาจจะบวกค่าเทอมไปหลักหมื่นต้นๆนะครับ หรือไปปลายๆก็แล้วแต่นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นพออยู่ม สี่ แล้วเนี่ย พอเลือกแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับ หรือ ครูหรือต่างๆเนี่ย หรือเด็กๆเนี่ยบางที บางทีไม่ได้รู้อะไรที่ชัดเจนนะทำไมเด็กๆเลือกเลือกสายวิทย์คณิตกัน ผมก็จะบอกว่าพยายามเลือกสายวิทย์คณิตให้ได้ เพราะว่าไอ้ตัววิทย์คณิตเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเปิดกว้างขึ้นในการเข้าคณะต่างๆนะครับ สมมติวิทย์คณิตเข้าได้สิบคณะ ทุกคณะมีสิบคณะนะครับศิลป์คำนวณอาจจะเข้าได้แค่ห้าคณะ ภาษาอาจจะเข้าได้เท่านี้เท่านี้นะครับ ซึ่งซึ่งมันปิดทางของเด็กๆนะครับ และที่สำคัญนะนะฮะตัวของเด็กๆเองเนี่ยนะครับ ยังไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองอะนะครับ มีความต้องการอยากเป็นอะไรนะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออทำไมไม่เปิดวิทย์คณิตไปอย่างเดียวเลย แล้วก็ให้เด็กพยายามเรียนรู้นะครับอ่ะตอนนี้เรามาคุยประเด็นนี้ต่อ ประเด็นที่ผมอยากจะบอกก็คือ สี่ห้าหกเนี่ยนะครับ ระบบการศึกษาที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีเรื่องของไอตัวเรื่องของ portfolio เรื่องของการสอบ ไอ เอล เรื่องของ แกป เรื่องของ แพท เรื่องของโควต้า เรื่องของการสอบ alevel ต่างๆ ที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยแต่เห็นไหมครับผมมีรูปเงินด้วย ทุกอย่างใช้ค่าใช้จ่ายหมดเลย อย่าง portfolio เนี่ยนะครับ เราต้องทำยังไง อันนี้ส่วนใหญ่เด็กๆไม่รู้ แล้วครูแนะแนวผมไม่รู้ว่าครูแต่โรงเรียนได้สอนเด็กๆหรือเปล่าเรื่องของ portfolio แล้ว portfolio ส่วนใหญ่อะห้องที่เรียนปกติอะไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นห้องพิเศษ ซึ่งค่าเทอมเป็นหมื่น ซึ่งครูจะมีค่ายมีอะไรต่างให้ให้ร่วมเยอะแยะหมดเลย มีการสร้างโครงการต่างๆนะครับนั้นยกตัวอย่างลูกผมเนี่ยลูกผมอยู่ห้องธรรมดานะครับ เป็นวิทย์คณิตได้สำคัญอยู่ห้องคิงด้วย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย ซึ่งไม่สามารถส่ง port ได้เลย เพราะเราไม่รู้ผู้ปกครองไม่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร โดยตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าตัว portfolio เนี่ยก็คือเป็นการยื่นผลงาน ซึ่งผมเข้าใจถูก ก็คือยื่นผลงานของเด็กๆส่งเข้าไป ซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการได้ของ portfolio เนี่ยแต่ละโรงเรียนเนี่ยผมว่าได้น้อย แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการรับของแต่มหาลัยน้อยนะครับ แต่สิ่งที่ผมทราบมามันผิดนะกลายเป็นมหาลัยหลายๆมหาลัยรับ portfolio เยอะเลยนะครับไอตัว alevel นี่รับอยู่ไม่ไม่ไม่รับน้อยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆ portfolio เนี่ยเราควรจะเตรียมตั้งแต่ตอนไหนนะครับสำหรับลูกผมเนี่ยผมเตรียมตอนม ห้า เทอมสองไม่พอต้องตั้งแต่ม สี่ เลยนะครับต้องเข้าโครงเข้าค่ายส่วน ไอ เอล นี่ก็คือเราต้องศึกษาครับผมแต่ผมไม่รู้ ไอ เอล มันคืออะไร ซึ่งค่าสอบแพงมากหลักหลักพันไปปลายเลยผมไม่จำไม่ได้ว่าหกเจ็ดแปดพันอะไรเนี่ยแหละในการสอบแต่ละครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะมีใช้ที่มจุฬามหาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็พวกที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อภาษาอังกฤษอินเตอร์ต่างๆนะครับ ต้องใช้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต่อมาเป็นเรื่องของ แกป แพท ไอตัว แกป แพท เนี่ยเป็นวิผมจำได้คำพูดของคนติวเนี่ยพวกติวเตอร์จะบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนนั้นเป็นไงฮะเด็กๆก็ต้องไปลงติวกัน แกป แพท นะครับเพื่อที่จะไปสอบนะครับ แกป หนึ่ง แกป สอง แกป สามนะครับส่วน แพท ก็มี แพท หนึ่ง สอง แพท สาม แพท สี่ แพท ห้าอะไรต่างๆนะครับ แพท หนึ่งก็จะไม่ผิดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่จะเป็นสายสุขภาพสายวิทย์นะครับส่วน แพท สามมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรหรือพวกที่สายวิทยาศาสตร์ส่วน แพท สองอะไรต่างๆเนี่ยต้องไปดูหาและหารายละเอียดดูนะครับผู้ปกครองที่ฟังแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มีรอบคอร์สโควต้า โควต้าก็แล้วแต่จังหวัด นะครับโควต้าแล้วแต่จังหวัดแล้วส่วนใหญ่ โควต้าเด็กๆเนี่ยมันก็ต้องมารอใกล้ๆกับ A level โควต้าได้หลายได้หลายที่ได้หลายมหาลัยได้หลายคณะนะครับก็ดึงคะแนน A level ด้วยนะครับซึ่งต้องรอการสอบ A level A level ก็จะมีเก้าวิชาสามัญแล้วแต่ว่าจะไปสายไหนใช้กี่วิชานะครับก็วิชาละร้อยหนึ่งนะครับอ่ะนี่เรามาดูนะฮะอย่าง portfolio เนี่ยนะครับถ้าเกิดผู้ปกครองท่านใดเนี่ย นะฮะ ลองศึกษาดูนะครับควรให้ลูกตัวเองค้นหาตัวเองตั้งแต่ม สี่ นะครับแล้วก็พยายามสร้างผลงานนะครับหรือไปเข้าค่ายไปฝึกงานต่างๆนะครับซึ่งเขาไม่มั่นใจนะครับว่าทำไมเด็กเร็วๆนี้ ฝึกงานตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก กันเยอะเลย นะครับผมก็ไม่รู้และต้องไปเสริมเรียนเรียนวิชาเสริมความถนัดคนอยากเป็นหมอก็ไปเรียนความถนัดทางแพทย์คนไหนอยากเป็นวิศวกรไปเรียนความถนัดทางวิศวกรทางวิทยาศาสตร์กันเต็มไปหมดเลยนะมันเป็นช่องทางของติวเตอร์ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย โรงเรียนกวดวิชานะครับเท่าที่ผมนั่งฟังดูเนี่ยหลายๆที่ก็ก็เปลี่ยนรูปแบบเพราะเด็กเด็ก เด็กนักเรียนต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะตอนนี้การติววิชาเนี่ยเพื่อที่จะให้เกรดเฉลี่ยในโรงเรียนดีไม่มีแล้วนะครับเด็กที่เรียนม สี่ ห้า หก ตอนนี้ไม่ได้เรียนเพื่อที่จะให้ได้เกรดดีๆในห้องเรียน เข้าใจป่ะ ก็คือไม่อยากเรียนในห้องในเกรดดีๆในห้องเรียนแต่เขาไปเรียนกวดวิชานะครับหรือเรียนพิเศษเนี่ยเพื่อที่จะเป็นอนาคตเขาในสิ่งที่เขาจะต้องไปเพราะฉะนั้นการสนใจในการเรียนในโรงเรียนนี้ไม่มีแล้วนะครับแล้วสิ่งที่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือครูในโรงเรียนเนี่ยต้องปรับโดยเฉพาะครูมัธยมปลายต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสอนปรับมุมมองของตัวเองไม่ใช่สอนตามหลักสูตรเป๊ะๆๆนะครับมันสมควรที่จะเอาอะไรบางอย่างนะครับที่อยู่ข้างนอกที่เหมือนติวเตอร์ก็ทำอ่ะเอ่อถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมเคยบอกโรงเรียนเอกชนโรงเรียนหนึ่งเขาบ่นกับผมว่า เนี่ยเด็กๆส่วนใหญ่ไปเป็นติวเตอร์และโรงเรียนก็ห้ามคุณครูเนี่ยในโรงเรียนนะไปเปิด กวดวิชาหรือสอนพิเศษข้างนอกนะครับผมก็เลยถามกลับว่า ครูในโรงเรียนเนี่ยมีความสามารถมีความรู้ ทำไมครูในโรงเรียนไม่สอนให้เหมือนติวเตอร์ จริงป่ะ ติวเตอร์มันสอนพวกที่สอบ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 แล้ว ครูในโรงเรียนก็ทำได้ นะครับเอ่ออย่าง อย่างง่ายๆนะครับ อย่างเด็กม หก เนี่ยนะครับม หก เนี่ยไม่ค่อยสนใจเรียนแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยนะครับบางทีครูสอนแต่เด็ก มีหน้าจอ iPad นั่งเรียนติวของข้างนอกครูก็รู้ครูก็สอนไปเด็กฟังไม่ฟังก็ไม่สนใจเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า ไอ้ตรงที่สอนเนี่ยมันไม่ได้อะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นทำไมครูไม่เปลี่ยนวิธีการสอน นะครับวิธีการสอนผมบางครูเขาบอกเอ้ามันก็ไม่ไม่ตรงกับเอ่อ เขาเรียกอะไรไม่ไม่ตรงกับไอ้ หลักสูตรของการของการของการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการออกมาสิผมบอกจะไม่ตรงได้ไงอ่ะก็เพียงแค่คุณสอนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการแต่ละหัวข้อแต่ละหัวข้อสมมติวิทย์เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้นะครับคุณก็สอนเรื่องนี้แต่ในในระหว่างวันน่ะคุณก็เอาไอ้ตัวที่มันเป็นข้อสอบนะครับเก่าๆของพวก alevel ของ แกด แพด เข้ามาเสริมก็ได้ นะครับแล้วก็เอาพวกนี้เป็นคะแนนแล้วก็สอนเด็กมันก็เป็นการติวเด็กมาในตัวแต่ทุกวันนี้ครูเพียงแค่สอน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 แล้วก็โยนงานโยนงานให้เด็กทำผมก็เลยมองว่า เด็กมันเลยไม่มีความสนใจ ที่จะอยู่ในชั้นเรียนนะครับส่วนเด็กม หก ส่วนใหญ่ก็จะหยุดแล้วก็ติวอยู่กับบ้าน นะครับอันเนี้ย นะครับ แล้วที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่กังวลนะครับ ต่อไปเนี่ย เด็กจะไม่สนใจวิชาเรียนแล้ว เพราะเด็กจะสนใจทำแต่ portfolio อย่างเดียวคือแข่งอย่างเดียวเรียนพิเศษแล้วก็แข่งไม่สนใจเกรดเฉลี่ยแล้วผมว่าถ้าเกิดเลือกได้ไม่ว่าเป็นผู้ปกครองหรือ เด็กนักเรียนคงไม่คงไม่เลือกที่จะเรียนตามโรงเรียนทั่วไปแล้วนะครับไปเรียนกับติวเตอร์ดีกว่าถ้าเกิดติวเตอร์สามารถออกไอ้ ใบใบจบได้ใบจบม หก อะไรได้นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น ผมไม่รู้นะ ผู้ปกครองแต่ละคนนะครับ คิดยังไง นะครับแต่เรื่องความเข้าใจผู้ปกครองกับระบบการศึกษาเนี่ยนะครับซึ่งคนที่มีลูกเนี่ย ผมว่า ไม่เข้าใจนะอย่างผมยังไม่เข้าใจเลยผมก็เป็นครูเป็นวิชาชีพครูเหมือนกันแต่บางทีก็เราก็ไม่เข้าใจในในในระบบเหมือนกัน นะครับเราก็ยังสอนกันตามปกติแต่เราไม่มีการปรับ เปลี่ยนให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัย นะครับแบบที่ผมบอกอะนะครับตอนนี้เด็กจะไป เน้นเรื่อง portfolio กันเยอะ เด็กจะไม่สนใจเรียนในห้องเลยกูจะทำโครงการจะทำอะไรต่างๆไปเข้าค่ายไปอะไรเพื่อที่จะยื่น port เพราะรู้สึกว่าการยื่น port เนี่ย portfolio เนี่ยแต่ละที่รับเยอะมาก นะครับรับคนเยอะนะครับแล้วที่สำคัญอีกเรื่องนึงที่ที่อยากจะพูดถึงอ่ะในหลายๆครั้งเนี่ยอย่างไอ้ตัว แกป กับ แพท เนี่ยนะครับติวเตอร์บอกว่ามันไม่มีสอนในโรงเรียนก็ต้องไปติวกันแล้วบางคณะ บางมหาลัย นะครับเวลาจะเลือกคนเข้ามหาลัยใช้คะแนน แกป แพท อย่างเดียว alevel ไม่ใช้ก็มี เออ alevel เป็นเก้าวิชาสามัญที่เด็กเรียนจากโรงเรียนไงแต่เด็กก็ไปเอามาเพิ่ม นะครับบางที่ก็ใช้ใช้ด้วยแต่ใช้น้อยใช้แค่สามวิชาสี่วิชาบางทีวิชาที่เราเรียนมันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ผมผมไม่รู้นะนะครับอ่ะ ก็อันเนี้ยจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีลูกอยู่มัธยมปลายนะครับ เตรียมลูกตั้งแต่ม สี่ เลย ถ้าเกิดระบบการศึกษาของเรายังเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้อย่างติวเตอร์เนี่ยเตรียมเด็กหกเก้าและเด็กปีนี้ที่จะเข้ามหาลัยเนี่ยเขาเรียกเด็กหกแปดนี่ก็เตรียมเด็กหกเก้าผมว่าจริงๆไม่ไม่เพียงพอฮะปีถ้าเกิดต่อไปเนี่ยไม่ได้เตรียมเด็กหกเก้าแล้วมันต้องเตรียมตั้งแต่เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดหนึ่งก็คือเด็กที่อยู่ม สี่ ต้องเตรียมตั้งแต่ตอนนั้นเลยมาเตรียมมาเตรียมตอน ปีเดียวเนี่ยไม่ทัน โดยเฉพาะรอบ port รอบ port รับเยอะด้วยนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ได้เพราะว่าอย่างรอบโควต้าเนี่ยโควต้าสาขาวิชาหนึ่งรับสามคนรับสองคน alevel บางทีรับสามคนสี่คนห้าคนนะครับเพราะว่า เด็กไปตันตอนที่ portfolio หมดแล้วแล้วก็มีให้เด็กยืนยันแล้วก็สามารถที่จะ ยกเลิกได้ cancel ได้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับลองไปศึกษาดูนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยลูกตอนนี้เข้ามาช่วงเข้ามหาลัยพอดีนะครับก็เลยอยากจะพูดอยาก ระบายในหลายๆอย่าง <laughs> นะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆท่านใดชอบขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้ถึงผู้ปกครองหลายๆท่านด้วยเพื่อที่จะเป็นการเตรียมตัวลูกตั้งแต่ต้นๆนะครับส่วนตัวผมนั้นเตรียมช้าไปขนาดม ห้า เทอมสองยังช้าเลยนะครับโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับอย่าลืม subscribe กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ